สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทดสอบการบิน DJI NEO ใบพัดสามแฉกและ ใบพัดห้าแฉกนั่นเองว่ามันจะดีแค่ไหนกันครับ ในระหว่างการบินขึ้นบินตรงซ้ายขวาแล้วก็หลังนะครับ เราจะมาคิดกันว่ากี่นาทีกี่วินาที โดยที่ใบเดิมของมันเนี่ยก็จะเป็นใบแท้จากทาง DJI นะครับอีกส่วนอีกใบนึงก็จะเป็นใบพัดห้าแฉกผมก็ได้ซื้อผ่านทางออนไลน์มานะครับ แล้วก็ลองมาติดตั้งสวมใส่ดู ในคลิปนี้เราจะมาบินทดสอบกันว่าระหว่างสองตัวนี้ลำไหนจะโอเคกว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมก็คือผมชอบทั้งสองอันเลย ถ้าใครอยากรู้แล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ เอาละแล้วเราก็อยู่ในสถานที่จริงในการทดสอบของเจ้า DJI NEO ระหว่างสามแฉกกับห้าแฉกครับว่าตัวไหนจะบินได้ดีกว่ากันนะฮะในส่วนของพื้นที่การทดสอบนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของในป่านะครับ ซึ่งผมไม่สามารถไปทดสอบที่พื้นที่โล่งได้เพราะว่าลมค่อนข้างที่จะแรงครับตอนนี้สำหรับการทดสอบในห้องนะครับก็จะเป็นไปได้ยากเพราะว่าห้องของผมมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็มืดซึ่งโดรนมันไม่สามารถบินนิ่งได้นะครับมันจะบินเฉไปเฉมาแบบมันเอ๋อไปเลยครับ DJI NEO นี่ถ้าแสงน้อยนี่คือเอ๋อไปเลยครับมันก็จะบินคุมไม่ค่อยอยู่นะครับในส่วนข้างหลังผมก็จะเป็นป่ายางครับตรงนี้จะเป็นป่าขนุนก็จะมาบินทดสอบที่นี่กันนะครับ
Home point updated. Home point updated. Home point updated. Home point updated.
ตอนนี้ก็ได้ทดสอบคร่าวๆสำหรับเจ้า DJI NEO นะครับ ระหว่าง สาม แฉกกับ ห้า แฉกครับ ตอนนี้ก็รอแบตเต็มอยู่ ก็ระหว่างรอนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าโดรนสองตัวนี้ ผมก็ใช้ที่ชาร์จของผมก็จะใช้เป็น power bank หกสิบห้า วัตต์นะครับ สองหมื่น แอมป์ ก็ชาร์จทีเดียว สาม ก้อนนะครับ สำหรับที่ชาร์จใหม่ของผมก็จะเป็นที่ชาร์จ Essential มีกำลังไฟถึง หกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียว มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกข้างๆ และยังสามารถชาร์จพร้อมกันได้ สาม แบตเตอรี่ โดยจะใช้เวลา ห้าสิบ นาทีในการชาร์จแบตทั้ง สาม ก้อนนะครับ สำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
Home point updated. Attitude mode. Fly with caution.
เกือบไปแล้ว <laughs> แหมเมื่อกี้ก็เล่นเพลินไปหน่อยนะครับ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นน่ะลมมันโคตรแรง แต่ผมก็ยังจะเล่นอยู่นะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรครับ น้องยังปกติอยู่ครับ รอดอยู่ครับ ไม่มีริ้วรอยแตกตรงไหน เมื่อกี้ก็แค่ชนต้นไม้นะครับ แต่ว่าชนปุ๊บกดทันก็ไม่เป็นไร หรือว่าถ้าชนไม่แรงมากมันน้องก็ค่อยๆบินถอยหลังออกมา
Attitude mode. Fly with caution.
แล้วกลับมาที่เดิม ก็สามารถคุมน้องต่อไปได้นะครับ ไม่ได้บินแล้วปุ๊บหล่นปั๊บเลย นั่นก็เกือบไปนะครับ อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับ บอกก่อนนะครับว่าผมได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการบินทดสอบของเจ้า ดี เจ ไอ ทั้งสองตัวนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ระหว่างใบสามแฉกกับใบห้าแฉก แต่สำหรับผมนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าใบพัดห้าแฉกตัวนี้นะครับ เพราะว่า เสียงมันค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เสียงมันค่อนข้างที่จะเงียบจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านเขาไม่ใช่อะไรหรอก แต่สำหรับคนที่คิดว่าใบเดิมมันดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหนวกหูก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใช้ใบเดิมต่อไปนะ เพราะว่าเป็นมาตรฐานของทาง ดี เจ ไอ อยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครดูคลิปแล้วอยากจะติดตั้งเจ้าใบพัดห้าแฉกตัวนี้ ดูแล้วว่าเราอยากจะติดตั้งใบพัดตัวนี้จริงๆ ก็คำนึงได้เลยว่าเราต้องยอมรับความเสี่ยงว่าถ้าเราติดตั้งไม่ดีแน่นอนครับตัวเครื่องอาจจะมีปัญหานะฮะ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งไม่ดีใบพัดอาจจะหลุดระหว่างบินก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็ได้ใช้มาประมาณ สองอาทิตย์กว่าแล้วก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรกับเจ้าตัวใบพัดห้าแฉกตัวนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สำหรับการรีวิวนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครที่คิดว่าข้อมูลของผมมันไม่เพียงพอก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เพื่อที่ผมจะเอาไปปรับปรุงในคราวหน้านะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย